เท่ดุดันไม่ซ้ำใคร บุกป่าฝ่าดงเราก็ไม่กลัว Ford Ranger Raptor นิยามใหม่ของคนพันธุ์แกร่ง สวัสดีครับผมบาสครับที่ปรึกษาการขาย Ford พระรามห้าราชพฤกษ์ครับวันนี้ครับบาสจะพามาพบกับเจ้าตัวนี้เลย Ford Ranger นิยามใหม่คนพันธุ์แกร่ง เจ้าตัว Raptor คันนี้ครับจะมาพร้อมกับชุดแต่งของกู้ภัย ในส่วนขององค์ประกอบของตัวรถนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวบาสพามาชมครับด้านหน้าครับเอกลักษณ์ของ Next Gen ไฟ Daytime Running ครับลูกทรง C-Clamp พร้อมกับไฟ Matrix แอล อี ดี ไฟ Matrix แอล อี ดี เนี่ยจะปรับความเข้มข้นของแสงตามความเร็วของตัวรถ พร้อมกับกระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี ครับที่ติดไฟ แอล อี ดี อะครับเพิ่มเติมมา สี่ จุด กันชนหน้า Hamer ไฟ แอล อี ดี ด้านล่างครับที่ไว้ส่องพื้นด้านล่าง เผื่อว่าคุณลูกค้าครับเข้าทางออฟโรดพร้อมกับตัวกันโคลงด้านล่างครับที่มีหูลากจูงมาให้ สอง ด้าน อันนี้จะเป็นชุดแต่งตรงรุ่นของทาง X Hammer อะครับผมข้างตัวรถจะเป็นตัวล้อแม็กครับขอบ สิบเจ็ด ยาง all terrain อันนี้สามารถบุกป่าฝ่าดง ถนนดินถนนถนนดำหรือว่าจะเป็นโคลนทรายอันนี้ลุยได้หมดเลยครับ ด้านข้างครับจะเป็นตัวเหยียบขึ้นข้างของ Raptor จะเป็นขัดทรายมาพร้อมกับมีรูระบายน้ำครับเวลาคุณลูกค้าครับเอารถไปทำความสะอาดเนี้ยสามารถฉีดชำระได้เลย แล้วก็ในส่วนของด้านบนครับอันนี้ลูกค้าจะติดตั้งเป็นไฟฉุกเฉินนะครับอันนี้จะเป็นไฮไลท์เลยจะเป็นตัว rack หลังคา Hamer ครับ อันนี้จะเป็นขา หก จุด พร้อมกับติดตั้งไฟ แอล อี ดี รอบคัน ไฟครับจะมีตามขาทุกขาเลยครับ ด้านบนครับจะเป็นแตรลมอันนี้คุณลูกค้าก็ติดเพิ่มมา roller shutter ครับอันนี้ก็ติดเพิ่มเติมครับตรงรุ่นเหมือนกันใช้งานสั่งการผ่านในตัวรถอันนี้สามารถเปิดปิดได้เลย กันชนด้านหลังครับ อันนี้ก็จะเป็นของ X Hammer เหมือนกันนะครับพร้อมกับหูลากจูง แล้วก็มีติดไฟด้วยครับ แอล อี ดี ด้านล่างพร้อมกับหูลากจูงด้วย ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าครับอยากแต่งรถ สไตล์แบบนี้ก็ติดต่อกับทางบาสได้บาสอยู่ที่สาขาราชพฤกษ์พระรามห้านี้ครับถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนครับสนใจหรือว่าอยากจะได้คำปรึกษาเพิ่มเติมใดๆเนี่ยก็ติดต่อบาสเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า สี่ สอง แปด สาม เก้า ครับยังไงครับบาสก็ฝากเอาไว้ด้วยเผื่อว่าบาสนะครับได้ดูแลคุณลูกค้าทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ